สารแพ่ง ศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญา ความจริงศีลเนี่ยสมาธิปัญญาเนี่ยมรรคแปดก็คือจิตใจนั่นเองอ่ะ รวมลงที่จิตใจ แต่เวลาหยาบๆเขาก็บอกว่าศีลนั่นคือการงดเว้นทางกาย งดเว้นทางวาจา เขาตัดลงแค่กายกับวาจาเขาไม่ถึงใจ เช่นศีลห้าก็มีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ทางวาจาก็คือไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดเสียดสีถักถางผู้อื่น ทางกายก็ไม่ดื่มสุรา ไม่ติดยาเสพติด ก็คือศีลยังติดอยู่แค่กายกับวาจา แต่ศีลจริงๆแล้วในการปฏิบัติ จริงๆแล้วคือศีลนั้นเข้าถึงใจ คือใจของตัวเองแอบไปคิดนึกตึกตองปรุงแต่งที่จะกระทำผิดศีลห้าก็รู้เท่าทัน รู้เท่าทันเสียตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คิดที่จะไปกระทำ คือแอบคิดถ้าเราสามารถรู้เท่าทันได้ตั้งแต่ที่คิดจะไปกระทำผิดศีลห้า เรารู้เท่าทันแล้วละเสีย โทษมันก็จะไม่เกิด เดี๋ยวก็คิดอีก คิดจะไปทำร้ายเขาคิดจะไปเบียดเบียนเขาคิดจะด่าว่าเขาคิดจะติฉินนินทาว่าร้ายเขา คิดจะ เป็นชู้กับสามีภรรยาเขาหรือคิด นอกใจสามีภรรยาเป็นชู้ทางใจต่างๆ พอความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นก็รู้เท่าทัน ความคิดเหล่านี้ก็หายไป ใจก็ว่างเปล่า ก็เราก็ไม่เป็นผู้ด่าว่าใคร ไม่ไปลงมือกระทำมันก็ไม่ผิดอะไรกฎหมายก็ไม่ผิด ทางโลกก็ไม่ผิด นั้นศีลมันจึงเข้าถึงใจ ถ้ามีศีลเข้าถึงใจแล้ว ใจมันก็เป็นสมาธิเอง ท่านว่าถ้ามีศีลมันก็เป็นสมาธิ ก็คือพอศีลเข้าถึงใจแล้วเนี่ย พอใจมันดิ้นรนคิดนึกตึกตองปรุงแต่งจะไปกระทำผิดศีล รู้เท่าทันแล้วก็หักห้ามใจเสีย มันก็สงบลง ใจที่สงบลงมันก็เป็นสมาธิ เมื่อใจมันสงบลงเราก็มีปัญญาเห็นว่า พอมาสงบได้ไม่นานเดี๋ยวเราก็ไปคิดนึกตึกตองปรุงแต่งอยากจะกระทำผิดศีลอีกแล้ว อยากไปตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์อิจฉาริษยานินทาว่าร้าย คนโน้นคนนี้ โดยเฉพาะ คุณผู้หญิงเนี่ย ซุบซิบซุบซิบซุบซิบเนี่ยเรื่องนี้นะบางทีเนี่ย เจอกันแล้วก็ เป็นประจำแต่พวกผู้ชายนี่ก็จะ มีปัญหาเรื่องสุรา เรื่องสุรา แต่ในเรื่องของศีลข้อ3เนี่ยเรื่องเป็นชู้ทางใจนี่อันนี้ผิดแทบทุกคน เพียงแต่ว่า ใครมีกำลังที่จะหักห้ามใจ ตัวเองเพียงใด ถ้ามีกำลังที่จะหักห้ามใจตัวเองได้มันก็จะไม่ไป พูดหมาหยอกไก่ หรือว่าไปแอบกระทำ ขึ้นมามันอยู่ที่ว่ากำลังของสติกำลังของที่จะยับยั้งชั่งใจ เราจะไปโทษบอกว่าเมา แต่เมามันก็ผิดศีลข้อ5ไปแล้ว เมาก็ผิดศีลข้อ5เพราะผิดศีลข้อ5มันก็เลยผิดข้ออื่นไปด้วย พูดก็พูดง่าย ด่าว่าใครเสียสีใครก็ทะเลาะใครก็เป็นเรื่องง่าย แล้วก็ พอเมาแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยเวลาไม่กินเหล้า เข้าปากเข้าไป ไม่เมาไม่มึนเมาไม่กินของมึนเมา ไม่ดื่มสุรา ก็เรียบร้อยเรียบร้อย แต่พอกินเหล้าเข้าไปแค่นั้นแหละ มันความเรียบร้อยมันหายไป กลายเป็นความไม่เรียบร้อย อย่างนี้ฮะ เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญามันก็รวมอยู่ที่ใจหมด ถ้ามีศีลระงับยับยั้งตั้งแต่ใจไว้ มันก็เป็นสมาธิใจก็สงบ เมื่อใจไม่สงบก็มีปัญญาเห็นว่าความสงบใจเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่ง พอปล่อยให้มันเตลิด ไปเรื่อยๆคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง กระทำผิดศีลผิดธรรมมันก็เป็นแต่ความทุกข์เป็นความไม่สบายใจเป็นความทุกข์ใจ ศีลสมาธิปัญญาสรุปลงแล้วที่ใจ รักษาใจได้ ครบหมดเลยได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญามรรคแปดนั้นที่ก็ว่า มรรคแปดนั้นเป็นข้อข้อข้อแปดข้อทีละข้อ แต่ความจริงแล้วคือขณะจิตเดียว วิธีการปฏิบัติได้ถึงซึ่งความดับทุกข์ก็คือขณะจิตเดียวแต่ละขณะจิตแต่ละขณะจิต ถ้ารู้จักยับยั้งชั่งใจ ศีลไม่ว่ากี่ข้อรวมลงที่ใจหมดเลย รักษาใจให้บริสุทธิ์นั่นแหละ ไม่ล่วงละเมิดศีลได้เลย รักษาใจให้ดี วิธีฝึกสมาธิ ก็คือฝึกสติ นะ ครูบาอาจารย์หลายท่าน เจอหน้าท่านท่านก็บอกว่า สติมีสมาธิมีปัญญามีสติหายสมาธิหายปัญญาหายสติขาดสมาธิขาดปัญญาขาด ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงที่สติ ถ้าสติขาดขาดหมดเลย วิธีฝึกก็คือให้มีสติมารู้ในกาย ในกายในเวทนาในจิตในธรรมสี่อย่าง เขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดก็ตาม นี่นะคำแรกเลยมีความหมายนะผู้ใดก็ตามนะไม่จำเป็นต้องเป็นนักพจน์นักบวช หรือเด็ก หรือผู้หญิง ใช้คำว่าผู้ใดก็ตาม มามีสติรู้สักแต่ว่ารู้ในกายในเวทนาในจิตในธรรม อย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย อย่างเร็วที่สุดไม่เกิน7 วัน ก็จะบรรลุมรรคผลนิพพาน หากช้าที่สุด ไม่เกิน7 ปีก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานโดยแน่แท้ นี่เป็นคำตรัสและยืนยันรับรองจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มามีสติรู้อยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมสติปัฏฐานสี่ อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย คำว่าอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายก็หมายถึงว่า ท่านฝึกนี่ ตั้งเวลาไว้เลยว่า เอาแค่นี้ก่อนไม่ขาดสายตลอดเวลาทำไม่ได้หรอก มีสติต่อเนื่องไม่ขาดสายเพียรมีสติต่อเนื่องไม่ขาดสาย5 นาที ทีเริ่มแต่5 นาทีต่อไปขยาย10 นาที15 นาที20 นาทีไปเรื่อยๆใหม่ๆเอาแค่5 นาทีก็ลำบากแล้ว